Wow.
Wow.
ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร บอกในใจไป ตามอารมณ์ ศีรษะ วางครอบไว้เลย แบบจับให้มั่นคงหลับตาลงภาวนาลึกมือไว้ เชิญมาลึกมือไว้ สังฆา ค่อยๆเอาลง ค่อยๆเชิญท่านลง ที่ไหน ฉันก็ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์
สร้างได้อานิสงส์ผลบุญที่ทำไปแล้วที่อาสมของเรา แต่วันนี้จะได้มีสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่พี่จ๋าน่ารอให้สมหวังกับแม่จ๋าแต่ก่อนนะท่านอาจารย์ทำพิธีวันอาทิตย์วันเดียว นะแล้วก็ ออกด้านนอกนะก็จะมีกิจนิมนต์ไปพุทธมานะครับกับตามนะครับแต่ก่อนแล้วนี้ทำงานวันอาทิตย์วันเดียวแต่ทุกวันนี้เจ็ดวันที่จะก็เจ็ดวันที่จะนะครับ เพราะว่า นะครับ แล้วก็ฝากงานนะประชาสัมพันธ์งาน ใหญ่นะงานมุทิตาจิตยี่
สิบวินะครับ
สองค่ะ
เหรอวันนี้ได้โชค
ได้โชคบ้างค่ะ
เออครับแล้วเอาอะไรมาแก้บนครับเนี่ย
อ่ารถสองคันค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้โชคเยอะไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ค่ะพอได้อยู่
ไม่เท่าไหร่ พอได้นะ น่าจะเยอะนะ <laughs> โอเคครับ
<laughs> พอได้ค่ะพอได้
แหม ดีนะครับ อ๋อ ครับ
โอกาสหน้ามาใหม่นะพี่นะ ครับรวยๆครับผม เรือเยี่ยม
ว้าว